โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาอยู่กับช่อง อาเวฟ Racing อีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็เข้ามาดูโช้คหน่อยสภาพโช้คตอนนี้มันเกิดกังมากแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการ เราเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับ ดูเราก็ได้โช้คมาใหม่ทุกคนเป็นโช้คว่าดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อยตากล้องจะถอยออกไปไม่รู้นะครับ ถอยออกไปทำไมไม่รู้
มันซูมซูมบ่คักเลย
นี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละอย่าถ่ายไกลมากนะครับ ก็วันนี้จะมาเปลี่ยนโช้คแล้วก็สอนปาดบังโซ่นะครับปาดบังโซ่ใส่โชว่า อันนี้เป็นเทค2นะครับ แล้วก็ปาดชุดสีด้วย ต้องได้ปาดแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าข้างนั้นได้ปาดหรือเปล่านะครับ โอเคขั้นตอนแรกเราก็มา ถอดชุดสีเลยนะครับถอดชุดสีเลยนะครับ ตัดไปตอนถอดเสร็จไป นี่ครับก็ออกมาเรียบร้อยครับ หาที่วางไว้ดีๆครับเดี๋ยวมันลายของแกครับ เสียงก็อาจจะเบาๆนิดนึงครับ เพราะว่าคนมันเยอะนะครับมาครับเดี๋ยวเราก็มา ถอดเลย มาถอดโช้คเลยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ 14 ว่ากูใส่ของมาทำไมเนี่ย ใช่ครับไม่ได้ขัดแน่นแต่แรกมั้งเนี่ยครับ มานี่ มาดูเดินงานหน่อยเดิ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 นหน่อย นี่ครับ ก็ทำการถอดออกสองฝั่งเลยครับ แต่ฝั่งนี้ ติดท่อถอดไม่ได้ต้องไปหาประแจมาถอดนะครับ ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วนะครับ ดึงออกมาเลย น็อตเก่าก็เก็บไว้ดีๆนะครับ
ไม่เก็บได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ถอดออกมาแล้วนี่เป็นไง เก็บน็อตไว้ดีๆครับ แล้วเราก็มาใส่เลยนะทุกคน ฝั่งไหนทางไหนเนี่ย ฝั่งนี้ทางนี้นะครับ วิธีใส่ก็ง่ายๆ ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ปาดตรงไหนบ้างครับ นี่ทำการยัดขึ้นไป เห็นไหมเห็นจุดแรกเราที่จะได้ปาดเนี่ยครับ มาดูใกล้ๆเลย เห็นไหมมันเห็นหรือเปล่านะครับ นี่มันจะได้ปาดแน่นอนแหละทุกคน บอกเลย ใส่ไม่ได้วะติดท่อ นี่เดี๋ยวเราจะทำการมาร์กไว้เลยนะครับ จุดแรกที่ต้องปาดนะ นี่นะครับ มันจะไปแบบไหนวะ จะไปแบบนี้ก็ต้องปาดข้างในนะครับ ปาดข้างในตรงนี้ก็ทำการขีดไว้ นี่นะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ ทำแก๊สไหมเนี่ย ประมาณนี้ครับก็ทำการ mark ไว้เห็นรอย mark ไหม ประมาณนี้นะครับ mark ไว้เลยเดี๋ยวมาปาดทีหลังนะครับเราไปดูฝั่งนั้นนะครับฝั่งนี้ก็จะติดแค่ประมาณนี้นะครับชุดสีข้างนอกไม่น่าจะได้ปาดนะครับกาบข้างนะ เรามาดูฝั่งนี้เลยครับ นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะตำเหมือนเดิมนะครับก็ทำการ mark ให้รูมันตรงนะครับ มันก็จะติดประมาณนี้ มันไม่เข้าไปลึกใช่ไหม นี่ mark ประมาณนี้นะครับเพราะว่าแกนมันไม่ได้เข้าไปลึกไง ทำการ mark ไว้ข้างในก็ ปาดแค่นี้พอนะครับ นี่ แค่นี้พอครับ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราทำการเอาน็อตมาใส่แล้วก็มาวัดบังโซ่เลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ติดเทปไปก่อนนะครับเทปกระดาษนะครับ เนี่ย อีกซ้ำ มานี้ แล้วเราก็แปะเลยนะครับแปะตรงที่เราจะนี่ไว้นะ ประมาณมันโชคมันจะอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ โชคมันจะอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ มาเดี๋ยวเราสวมโชคกันเลย มาดูว่ามันจะติดตรงไหนนะครับของบังโซ่นะ นี่ครับพอสวมเข้าไปแล้วก็อย่าดันเข้าอย่าเพิ่งดันเข้าไปลึกนะครับเพราะว่าสปริงมันจะเป็นรอยนะครับเราก็มา mark เลย mark ตามรอยกระดาษเลยนะครับ ดูใกล้ๆเลย นี่ครับอันนี้ดูเหมือนว่าเราจะติดเทป ติด อันนี้น้อยไปนิดนึงนะครับก็ น่าจะไม่ติดมาก mark เป็นจุดนะครับ คนน่าจะเห็นรอย mark นะครับ นี่ตำแค่นี้แล้วก็ นี่นะครับมันจะตำแค่นี้ เพราะว่าเราดูสปริงตรงนี้นะ ที่มันตำแล้วก็ mark ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับโอเคได้จุด mark แล้ว เราก็ถอดออกมาเลย นี่ครับถอดมาแล้วทุกคนก็จะเห็นรอย mark นะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นจุดเราก็ขีดนะครับ รอยตัดจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับที่เราวาดด้วยนะครับทุกคน วาดไม่ตรงก็ตัดไม่สวยแค่นั้นแหละนะครับมีแค่นั้น ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็แต่งให้มันสวยๆหน่อยให้มันเข้ามุมหน่อย ประมาณนี้นะครับ เอาประมาณนี้ อันนี้คือเราจะตัดนะ โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีปาดบังโซ่กันเลยนะครับ ว่าเขาปาดกันยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แต่เราเดี๋ยวถอดบังโซ่ไปปาดก่อนนะครับทุกคนก็ใช้เครื่องเกียร์ปาดนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จให้ดูว่ารอยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วก็จุด mark มันจะตรงกับที่เราวัดไว้หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้อาจจะย้อนแสงหน่อย นะ เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จจะได้เห็นรอยนะครับ ประมาณนี้ครับ หามุมยากเหมือนกันครับ นี่ครับปาดออกแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนียนๆกันเลยนะครับ นี่เป็นไง เข้าทุกซอกทุกมุมนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ เผื่อใครอยากเอาไปปาดตามนะครับ ประมาณนี้แคป โอเค เดี๋ยวไปต่ออีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะครับ ไป ดูฝั่งนี้ก็ปาดตาม mark ที่เรา mark ไว้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จมาดูกันว่าชิ้นงานมันจะประมาณไหนครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เข้าทุกร่องทุกมุมนะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูใครอยากปาดตามนะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลุยบังโซ่กันต่อครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอ้โห เยอะเกินนะ นี่ครับก็ปาดประมาณนี้นะครับ แล้วเราค่อยเอาดอกเกียร์แต่งทีหลังนะครับ
ตามโค้งเลยเนาะ
ใช่ครับตามโค้งเลยประมาณนี้ ครับใช้ดอกคาบายเก็บเอานะครับ ระวังนิดนึงนะครับอันตรายครับ ทรงประมาณนะครับ นี่ครับก็เก็บขอบแล้วแต่งเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเราก็ทำการปาดเสร็จแล้วนะครับนี่งานก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ เกือบจะเนียนครับอันนี้ครั้งแรกนะครับ พูดกับกล้องครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมารอดูใส่ตอนเสร็จว่าจะสวยแค่ไหนครับจะเนียนแค่ไหนนะครับไป โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่โชคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูรอยที่เราปาดนะครับ นี่เป็นไงเนียนๆเลยนะครับถ้าใครอยากได้สวยกว่านี้ก็หาซื้อลูกยางกันคมมาใส่เอานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับลูกยางกันคมก็ไม่น่าจะแพงนะครับ ประมาณนี้แหละปาดไม่ยากนะครับแต่ว่าโชคของเรามันติดสเตอร์นะครับก็เลยทำการลองแหวนเห็นไหมโอ้โหไม่น่าเลยข้างบนก็ปาดเนียนพอสมควรนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ปาดนะมันใส่พอดีนะครับกับ125นะครับข้างนี้ก็ไม่ได้ปาดเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าได้ปาดแค่บางคนชิ้นดำข้างในนะครับทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วประมาณนี้ครับทำไม่ยากครับทุกคนครับเดี๋ยวลองไปทำกันดูนะครับโอเคถ้าใครมองคลิปนี้ว่าเป็นประโยชน์หรือมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับโอเคไป ก็สำหรับใครที่อยากมีเงินแต่งรถทำเครื่องจัดสภาพรถนะครับทำล้อเปลี่ยนชุดสีนะครับก็สามารถตามผมมาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมมีเงินง่ายๆในการแต่งรถอย่าลืมตามมานะครับไป